มูลนิธิโครงการหลวงและสวพสเปิดงานประชุมวิชาการผลงานวิจัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายจรัญ ธาดากนสูตร องคมนตรีและประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงให้เกียรติกล่าวเปิดการประชุมวิชาการผลงานวิจัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเปิดงาน โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พงศักดิ์ อังคสิทธิ์ ประธานคณะทำงานวิจัยมูลนิธิโครงการหลวงกล่าวรายงาน พร้อมด้วยพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี และประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมบรรยายพิเศษ การขับเคลื่อนศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรชนกาธิเบศรดำริ เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้บนพื้นที่สูง ดอกเตอร์พงษ์วิภา หล่อสมบูรณ์ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สกสว บรรยายพิเศษทิศทางงานวิจัยของประเทศ และแนวทางการสนับสนุนงานวิจัยบนพื้นที่สูง นายวิรัต ปราบทุกข์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง สวพส บรรยายพิเศษ การขับเคลื่อนงานวิจัยบนพื้นที่สูงภายใต้แผนปฏิบัติการด้านพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน ระยะ ห้า ปี หรือ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตามแนวทางของมูลนิธิโครงการหลวง ภายในงานมีนิทรรศการผลงานวิจัยของมูลนิธิโครงการหลวง สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง สวพส และหน่วยงานภาคีเครือข่าย